พวกกระจอกมันยกน้ำหนักกันเยอะ พวกขี้กาก พวกไม่มีกำลังพวกอ่อน
อ๋อตัวที่มึงอ้วกนะ
พูดอะไรนะ มึงจำอะไรมาวะ
พวกนี้มันโหดอ่ะ
อันนี้โซนเขาเรียกว่าโซนร้อนที่นี่มี2โซนนะครับ Fitness7 โซนเย็นคือแบบรักสบายไม่ดูนี่คนที่อยากลดน้ำหนักจริงๆต้องโซนร้อน
แค่นี้กระจอก
ฮะ
กระจอก
ไอ้เจ้าของว่ารีเด็ดกระจอกมา นี่โค้ชซัวครับ
เอาไม่ใช่เทรนเนอร์ผมแล้วเหรอ
ตารางเทรนเนอร์นำเลยครับเครื่องไหนดิ
ที่จะผอมภายในวันเดียว
ฮะ โค้ชไล่ระบบผอมภายใน1วัน เนี่ยโค้ช โอ้โห ท่านี้เอาเรื่องของโค้ช
เป็นไงแปลกๆกว่าพี่แอร์
โค้ชผมเล่นถูกใช่ไหมโค้ชอันนี้เท่สุดแล้วใช่ไหมโค้ช
อันนี้เท่สุดแล้ว
เพื่อนๆจริงเหรอครับท่านี้เท่สุดแล้ว
ขานี่น่าจะได้อยู่ตัวแล้ว
ยิงแล้วยิงแขนดีกว่าเพื่อน้ำหนักจะได้มีกล้าม
ต่อไป ให้มัน balance กัน
ได้เลย
เหงื่อออกเนี่ยเป็นหลักฐานแห่งชัยชนะ
บายโคซัว
เฮ้ยพี่แอร์ยกง่ายจังวะ
เฮ้ย โห
ทำไมง่ายจังวะ เอ้ย อ้าวนี่ทำไมไม่เอาขึ้นนะ
ภาพของโค้ช
โหอย่างนี้เล่นทั้งวันอ่ะ
เอ๊ะมันต้องอย่างนี้
ต้องเท้าลอยอย่างนี้
ขาลอยหายจบ
เป็นไงบ้างตอนนี้
ทรมานโค้ชกูทำอะไรต่อโค้ชบอกสิ
step ต่อไปนะครับผมเขาเรียกว่าการ exercising
Exercising อุ้ยโค้ชกูไม่น่าพูดฝรั่งได้เลย ไปแล้วโค้ชอะไร
มันเรียกว่าทามอช
ท่ามอส
มันจะได้ช่วงนี้กับช่วงนี้
เหรอ
แอะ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  step ต่อไป step ต่อไปนี่ต่อไปแขน
อ๋อ
ปล่อยแขนซ้ายไปตรงกันข้ามกันตรงกันข้ามกัน1 2 3 4 5
โค้ชอะไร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 คนอะไรไม่รู้ โอเคโค้ช
เพลงมันดังมาในหัว
โอ้ย
ต่อไปเรียกว่าท่ากังหัน
กังหัน
คิดสภาพว่ามัน มีสิ่งที่เราไม่ชอบอยู่ข้างหน้า
ไอโอมีโอกันไอโอ
มีพี่โอก็ได้ แข้งขวา แข้งขวา
โค้ชผมรู้สึกได้พละกำลังมาก
เล่นที่อะไรสัตว์
ไม่มีอะไรพี่ก็ครับผมก็ผม ต้องขอหนีก่อนตอนนี้สองคนเริ่มมีปากเสียงกันแล้วระหว่าง
ผัดงานมาเหนื่อยๆก็เลย อยากระบาย
อดีตโค้ชโอกับโค้ชปัจจุบันผมโค้ชซัวครับผมอย่าลืมนะครับผม subscribe ช่อง The Snack ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะผมแฮชแท็กเชียร์ทีม
ระบาย ไงระบาย นี่ลองดูแอร์เป็น
AIRMES
จะระบาย
แฮชแท็กเชียร์ทีม AIRMES ครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ผมปล่อยให้โค้ชโอกับโค้ชซัวออกกำลังกายก่อนครับผม ผมไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม
ทำเงี้ย อะไรใช่ไหม
โค้ชใหญ่โค้ชตัวโค้ชตัวโค้ชไอ้โค้ชไอ้โค้ชตัวไอ้ตัวไอ้โค้ช
ถูกไหม ท่านี้ถูกป่ะ
มึงเลย
ไอ้นี่เขาเล่นยังไงนะ หรือว่าไอ้นี่ออกกำลังกายไง
อยากรู้จังเลย
ปกติเขาออกอย่างงี้
ใช่อย่างนี้ผมเคยเห็น
ท่าประสานนี่ก็ไปก็จะเป็น
มีเรื่องได้ง่ายๆนะโค้ชโอ
ฮะ
ผมขอตัวนะ
ไม่น่าจะมีเรื่องน่าจะมีเลือดเลยแหละ
ไม่ใช่โค้ช ผมไปก่อนเคลียร์กันเองนะ